ทานโปรตีนให้ถึงต้องทานแบบนี้ สวัสดีครับเพื่อนสำหรับเพื่อนที่ลดน้ำหนักนะคะทำ IF แบบครูน้อยที่ครูน้อยทำอยู่นะคะ ก็คือ 4-4-12 ก็คือวันหนึ่งทาน3มื้อใช่ไหมคะ ทีนี้ 4-4-12 เป็นการทำฟาสติ้งอย่างหนึ่งนะคะแบบแรกๆที่แบบเริ่มต้นเป็นสี baby baby เลย แล้วในมื้อนะคะ เพื่อนๆต้องทานแบบ low carb นะคะ carb ต่ำๆกด carb ต่ำๆแล้วก็กินไขมันดี low carb good fat นะคะแต่ เรากิน low carb กิน good fat ยังไม่พอนะคะ ต้องใส่ใจก็คือโปรตีนนะคะ โปรตีนต้องทานให้ถึงด้วยนะคะ โปรตีน ถ้าเราทาน low carb ทานไขมันดี แต่ถ้าเราทานโปรตีนไม่ถึงหน้าเราจะโทรมนะคะเพื่อนๆหน้าเราจะโทรมแล้วก็ทำให้เรา fast ได้ ไม่ถึงฝั่งเลยค่ะ เพราะโปรตีนกับไขมันมันให้อารมณ์คนละอารมณ์กันนะคะ โปรตีนที่เราต้องทาน ถ้าเอาแบบ ชั่งน้ำหนักโปรตีน 1 กรัมนะคะ ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันค่ะ หารเฉลี่ยกัน3มื้อนะคะ อย่างเช่นหนัก 56 กิโลกรัม เพื่อนๆหนักท่านใดหนัก 56 กิโลกรัมก็ต้องทานโปรตีน 56 กรัม โปรตีน 56 กรัมเนี่ยมาจากไหนบ้าง ก็มี2วิธีให้คำนวณนะคะ วิธีง่ายๆ วิธีแรกเลยที่ครูน้อยใช้อยู่ก็คือวิธีสแกนจากฝ่ามือค่ะ ฝ่ามือนะคะ ถ้าผู้หญิงเราก็ทาน หมูหรือไก่หรือปลาหมึกกุ้งก็ได้นะคะได้โปรตีนสุกแล้วนะคะ ที่เขาทำกับข้าวผัดไปแล้ว อยู่ในจานแล้วก็กะดูเลยค่ะ เทียบฝ่ามือเลยว่าจานนั้นน่ะมีโปรตีนเท่าฝ่ามือเราไหมความหนาประมาณนี้ไหมไม่ใช่บางเฉียบแต่แบนๆก็ไม่ใช่นะคะก็ความหนาประมาณฝ่ามือเรา แล้วก็เนี่ยมีประมาณนี้อยู่ในจาน เราก็ได้เพียงพอแล้ว แต่ผู้ชายก็มากกว่าเรามากกว่าผู้หญิงหน่อยก็เท่าฝ่ามือนี้นะคะตรงนี้เลยผู้ชายก็มาความหนาก็เท่าฝ่ามือเหมือนกันค่ะเราไปได้โปรตีน1มื้อครบแล้ว อันนี้เป็นการกะประมาณนะคะ ไม่เป๊ะ แต่ถ้าเพื่อนอยากเป๊ะก็คำนวณจากน้ำหนักตัวค่ะ น้ำหนักตัวอย่างเช่นตัว 56 กิโลกรัมนะคะ ก็จะทานโปรตีน 56 กรัม โปรตีน 56 กรัมต่อวัน เพื่อนๆก็หารเฉลี่ยกัน 3 มื้อ ถ้าเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ดิบๆนะคะ เนื้อสัตว์ดิบๆหมู กุ้ง ปลา เอาตีเป็นเลขกลมๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ สูง บวกลบได้นิดหน่อยก็คือตีกลมๆก็คือ1ขีด 1ขีดให้โปรตีน 20 กรัม เราก็คำนวณเลยค่ะ วันหนึ่งทาน 3 ขีดก็ได้ 60 กรัมโปรตีน มันก็จะเกิน ถ้าเราหนัก 56 ก็ไม่เป็นไร ก็ นิดหน่อยใช่ไหมคะ หรือถ้าทานไข่ก็ 1 ฟองเบอร์ 0นะคะ ให้โปรตีน 7 กรัม เราทาน7 ฟองก็ได้ละ 49 กรัมโปรตีน ที่เหลือก็หาจากอื่นมาผสมอีก จากถั่ว จากธัญพืช จากเนื้อสัตว์เราก็รวมๆกันให้ได้น้ำหนักตัวน้ำหนักโปรตีนที่เราต้องการต่อวันหารเฉลี่ย3มื้อแบบนี้ค่ะเพื่อนๆต้องหารเฉลี่ยโปรตีนทานให้ถึงนะคะ เราจะทำให้เราลดน้ำหนักได้แบบสบายๆค่ะการที่เราทานโปรตีนไม่ถึงจะทำให้เราหิวระหว่างมื้อนะคะเพราะโปรตีนทานแล้วอิ่มนานด้วยค่ะเหมือนไขมันค่ะไขมันทำให้เราอิ่มนานและคนละอารมณ์กันเราทานโปรตีนเรายังได้ความอร่อย แต่ทานไขมันมันไม่อร่อยนะคะแต่มันอิ่มท้องอยู่นานแต่เราทานโปรตีนแล้วได้ความ ฟินได้อารมณ์ได้ความฟินได้ความอร่อยมันจะคนละอารมณ์กับไขมันแต่เราต้องคำนวณโปรตีนที่ทานในอาหารเรา low carb good fat ด้วยนะคะโปรตีนนะคะถึงนะคะที่ทานโปรตีนถึงก็ทำให้เราอิ่มท้องอยู่นานทำให้เราผ่านช่วงฟาสได้ทำให้เราผ่าน4 ชั่วโมงไม่ได้แบบสบายๆนะคะทำให้เราหน้าไม่โทรมถ้าเพื่อนๆทานโปรตีนไม่ถึงหน้าจะโทรมนะคะ อย่าลืมนะคะเราจะลดน้ำหนักเราก็ต้องทานสารอาหารให้ถึงโปรตีนถึงไขมันดีถึงไม่ใช่เอาแต่ลดลดลดอย่างเดียวนะคะเราต้องดูสารอาหารในมื้อด้วยค่ะว่าเราต้องทานให้ถึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีข้อใดอยากสอบถามก็สอบถามใต้คลิปนี้ได้นะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย